ขอเพียงที่พักใจเพลงที่นักร้องเอาไปประกวดร้องเพลงกันเยอะมาก ทุกคนคิดว่าเป็นเพราะอะไร จากการที่ครูกลับไปฟังเพลงนี้แบบตั้งใจแล้วก็เก็บรายละเอียดนะคะ พบว่าเพลงนี้มีการทำเสียงหลากหลายแบบ และเป็นเพลงที่ไม่ยากและก็ไม่ง่ายจนเกินไป เหมาะแก่การนำไปประกวดนั่นเอง แต่ก็มีสาวน้อยคนนี้นะ อยากให้ครูหมิวสอนเทคนิคการร้องเพลงนี้แบบคนที่ไม่มีที่พักใจหน่อย แล้วมาดูกันว่าเพลงนี้นะจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่ฉันก็ไม่มีที่พักใจเหมือนกันจ้าไหมนะ ก่อนที่เราจะไปฟังนะคะครูหมิวฝากกดทุกอย่างที่กดได้นะ เพื่อเป็นการสนับสนุน support ให้มีแรงทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ เริ่มที่บรรทัดแรกร้องเหมือนพูด ไม่ต้องเน้นหนัก ลูกคอบางๆ หางเสียงจะตกหน่อยร้องร้องแบบคนอ่อนแรง
เดินอยู่กลางลมฝน
ไม่ต้องฝน
ฝน สู้ทนฟันฝ่า กายที่มันอ่อนล้า แทบยืนไม่อยู่ อยู่ ลา
บรรทัดที่สองเริ่มสูงขึ้นแต่ว่าไม่ได้หนักมาก เราต้องทำให้ดีตรงคำว่าล้มนะคะ ล้มเนี่ยสระมันเป็นสระปิดเสียงมันจะตัน ฉะนั้นเวลาเราร้องคำว่าล้มเราต้องฮึมด้วย
เดินต่อไปคงล้ม มันหมดแรงจะสู้
สู้ไม่สู้ธรรมดาต้อง
สู้ เปิดประตูรับหน่อย ได้ไหม
ร้องเหมือนคนหมดแรงแบบฉันไม่มีแรงจะเปิดประตูเองอะเปิดให้หน่อยได้ไหม
ยืนอยู่ตรงประตู เนื้อตัวหนาวสั่น ช่วยแบ่งปันห้องใจ ให้พักสักครู่
บรรทัดนี้จะเหมือนบรรทัดแรกเลยนะคะ เพิ่มคำว่าครู่เป็นครู่ ข้างนอกมันเหน็บหนาว ท่อนนี้นะ เราจะไม่หลบแบบบางนะคะ เราจะผสมระหว่างเต็มกับหลบ ถ้านึกไม่ออกว่าทำเสียงไงให้ทำเสียงแบบนี้ก่อน เฮ้
ข้างนอกมันเหน็บหนาว
อันนี้คือหลบ เห็นไหมหนาวกับหนาว เป็นการผสมระหว่างเต็มกับหลบ ไม่ใช่แบบหนาวกับ หนาว ครึ่งครึ่ง
ข้างนอกมันเหน็บหนาว หนาว ถ้าเธอนั้นเอ็นดู
เหมือนกัน
เปิดประตูรับหน่อย ได้ไหม
ไหมนี่ก็ e ทุกครั้งเลยนะคะ ท่อนอย่าปล่อยให้ฉันยืนนะคะ ท่อนนี้ให้เร่งความดังของเสียงขึ้นมาอีกนิดนึง จากปกติเราดังแค่ไหนเราเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ เราเน้นคำว่าท้อและทรมาน
อย่าปล่อยให้ฉันยืน อยู่คนเดียวเปลี่ยวใจเหลือทน ฝ่าพายุฝ่าแดดลมฝนจนมาพบเธอ อย่าปล่อยให้ฉันรอ ด้วยใจท้อและทรมานเปิดประตูให้ฉันพักพิงอิงแอบสักครั้ง
ถ้าหากใจเธอนี้มีผู้ใดครอบครองบรรทัดนี้ก็คือง่ายๆไม่มีอะไรพิเศษนะคะร้องปกติ
ถ้าหากใจเธอนี้ มีผู้ใดครอบครองมีเจ้าของจับจองเอาไว้ก่อน
มาท่อนนี้
ขอสอบเพียงเล็ก
ๆร้องเบาลง
ขอสอบเพียงเล็กๆที่จะพอซุกนอน ตื่นขึ้นมาก็พร้อมจะจากไป
ในรอบสุดท้ายของการย้อนนะคะคำว่าจะจากไปประโยคจบนี่แหละยากที่สุดครูหมิวมีให้เลือกสองทางนะคะระหว่างการร้องคำว่าไปเป็นไป และคำว่าไปเป็นไปบวก e ส่วนตัวครูครูจะชอบร้องคำว่าไป e มากกว่าเพราะรู้สึกว่าคุมเสียงง่ายแต่สำหรับใครที่อยากร้องเหมือนต้นฉบับเลยเขาร้องมาแบบนี้นะคะครูมีเทคนิคมาให้ก็คือให้เราร้องคำว่าป้าก่อน
จะจากป้าป้าป้าไป ไป
อย่าเพิ่งรีบไปให้ป้าก่อน
จะจากไป ไป
ส่วนแบบที่สอง
จะจากไป
แล้วเพื่อนๆชอบแบบไหนกันคะระหว่างแบบที่หนึ่งกับแบบที่สองแบบไหนที่เราทำแล้วรู้สึกว่าสบายก็เลือกอันนั้นนะคะ จบแล้วค่ะสำหรับเทคนิคที่ให้ไว้ในเพลงนี้ก็ประมาณนี้นะคะใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะแล้วใครที่อยากให้ครูหมิวสอนออนไลน์แบบตัวต่อตัวก็ทักในช่องทางต่างๆมาได้เลยค่ะฝากกดติดตามกันด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้กันค่ะขอบคุณสำหรับการดูคลิปจนจบนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ